คนอย่างเจ้านั้น มีความรักอยู่เต็มเปี่ยม มีแต่จะทำให้ทุกคนนั้นเป็นสุข และไม่ทุกข์
ท่านเป็นมุนีแบบไหนกัน ถึงไม่มีความรู้เรื่องสีผิวและวรรณะ
แค่แต่งตัวเป็นนักบวชไม่ทำให้เป็นนักบวชได้หรอก
เจ้ามันคือนักบวชจอมปลอม
คนที่แย่งชิงความเป็นมนุษย์จากมนุษย์ด้วยกัน คนนั้นต่างหากที่จอมปลอม ถ้าพวกเจ้าพอใจที่เจอ กล่าวหาว่าข้าคือคนคนนั้นล่ะก็ งั้นก็เชิญเถิด แต่แม้แต่เขาคนนี้ก็มีชีวิตเหมือนกับเรา การกดขี่เขา พูดจาเหยียดหยามเขา คือการกระทำของคนจอมปลอม
ข้าขอบอกว่ามันคือศาสนาของเรา ไม่ใช่การกระทำของคนจอมปลอม
เขาเองก็เกิดมาจากดินเช่นเดียวกับมนุษย์ทุกคนบนโลกใบ